โอ้หลายตัวอยู่ได้เนาะ อืม สบายดีสบายดี เอฟ ซี เนาะตอนนี้บ่าวจันก็อยู่ทงไห้อีกคือเก่าเนาะ แต่มื้อนี้เป็นยามแรงๆทุกคนเลยบ่าวจันมา หาแนวมื้อกินแรงก็คือ บ่าวจันมีเป้าหมายมาหาปลาข่อน ปลาข่อนนาปลาข่อนน้ำข่อนไห้นาเนาะทุกคนเนาะ อ่าที่บ่าวจันมาอ่าใส่แฮวหนูก็เห็นเป็นแอ่งเป็นวังเนาะมีอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ได้หาที่ท่วนเทื่อนั้นเดี๋ยวบ่าวจันจะมา อ่าหาปลาข่อนข่อนนาเนาะเพื่อจะเอ่อเมื่อเห็ดอาหารหรือว่าเห็ดกินแรงของเฮาเนาะเอาไปรับชมบรรยากาศแล้วก็ไป อ่าหาปลาข่อนน้ำบ่าวจันกันเลยทุกคน เอาในช่วงระยะนี้ก็ก้าวเข้าสู่วัน ฤดูการเก็บเกี่ยวเข้า หน้าปีเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ากำลังคงกำลังมาน กำลังเป็นเม็ดเป็นห่วงเนาะน้ำก็เริ่มแห้ง ฝนก็มีการทิ้งช่วงแล้วก็น้ำเริ่มแห้งมากแล้วก็จะมี ฝาที่ว่าลง อ่าหนีหนีน้ำบ่ทันว่าซั่นซะลงจากไหนาบ่ทันเนาะ ก็ ค้างอยู่ในไหนาเมื่อน้ำแห้งมันก็ยังยังเป็นแอ่งน้อยๆเนาะพากัน จุ่มเจืออยู่เฮาก็จะมาซอกมาหาเบิ่งเพื่อจะ เอ่อเอาเมื่อเป็นอาหาร พวกเฮาก็เอาแฮวมาใส่ตื้มอีกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นบ่อนใส่ยัง หลายๆบ่อนเมื่อวานเนี่ยเนาะใส่ยังบ่หมดค่ำซะก่อน อ๋อทุกคนตอนนี้บ่าวจัน เลาะมาเลาะมาก็เห็นแล้วเนาะแอ่งน้ำ แอ่งน้ำที่แห้งขอดเนาะนี่ อาจจะมีปูตัวหนึ่ง เป็นกระปูหน้าเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แอ่งน้ำน้อยๆนี่ จะมีปลาซิว ปลาซิวปลาเข่งเนาะก็อิงตามบ่อนมี เดี๋ยวบ่าวจันจะจับออก ปูนี้ก่อนนะ จิบ นี่เป็นกระปูหน้านะทุกคน ไป โอ้มีหอยสัตว์ออกมาหากินยามกลางคืนนี่ ดินี่ทุกคน ปลาเข็ง ต้องหาดีๆเนาะมาเพราะมันซ่อนตัวเด้ ตามลืบ นี่ทุกคนเลาะข้ามมาอ่า ข้างนี้ก็จะมีอีกหนองหนึ่งเนาะ พี่มาเอาพี่ มาเอาไปที่ละอัน เด้ทุกคนนี่ ปลาข้อนหนองเนาะนี่มันจะเป็นอันนี้ ปลาข่อน บ้านนอกบ้านนาเอิ้นว่าปลาข่อนเนาะ เอ้ย โอ้ บ่จัดเห็นขี้แวบๆน่าจะเป็นปลาดุกทุกคนเลย เก็บเอาก่อน นี่ ปลาขาวเนาะ โอ้ยต้นเข้า
โอ้หลายอยู่นะ
นี่
นี่
โอ้ปลาเข็งทุกคนเอ้ยปลาหมอปลาเข็งน้อย ปลาเข็งนา โอ้ยมันๆแล้วแหล้วปีงนี่นะ
ตามเบ็ดเนี่ย อุ้ย มีสายพลอย มีปลาดุกตัวหนึ่ง
เออมีปลาดุกตัวนี้
เพื่อนครับ
เอเก็บไป โอ้หลายเลยทุกคนเนี่ย หลายมีปลาเข็งหลายหลายเนาะ ไอ้ดุก ไอ้ดุกนา ไม่สวนเลยไปละ เออ ขับไป ไงมาพี่ไง โว้วโว้ว ตัวใหญ่ๆเลย
นี่นะ
โยโยโย มามา
ไปยัง
ปลาเข็ง ตัวใหญ่สุดกว่าเก่าเด้อ นี่นี่ ทุกคนนี่มาเอาเด้อ
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยต้มลึกเถอะวะ
ยังมีอยู่อยู่ใน
นี่ โอ้
โคตรโคตร สองตัว
ไป ตามลึกหญ้า นี่ทุกคนป่าป่ามันจะพากัน เอ่อลีอยู่ในนี้เนาะ
นี่เป็นห้างขวาเหรอห้างหนู มันหนู
หาบ่อน ซืนอยู่เนาะทุกคนนี่อยู่ทางในนะ อืมตัว โอ้หลายตัวอยู่ได้เนาะ อืม หน้าตายได้เพิ่นนี่นะ
ห้าหกตัว
โอ้ก็ถือว่าได้อยู่ได้ทุกคนเลย ถ้ากินแรงนี่พอกินแรงแล้วทุกคนเลย นี่ในทางเลย ปริกุ้มแรงแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่าวจันก็จะหาต่ออีกจักหน่อยเนาะ บางเทื่อยังมีอีกนะ นี่จับมาจับมา กระปู ปลาก็มีบ่
มันกินเบิดละ หนูกินเบิด
เอา ได้กระปูตัวหนึ่ง โอ้นี่ทุกคน ตัวหน้า ตัวหน้าเลยน้ำแห้งหมดแล้ว โอ้ยนี่ทุกคนนี่ ป่าน้ำคอนเนาะ เป็นลักษณะนี้เลยทุกคนเอ้ย เอ้นี่ โอ้ตายแล้วก็มีตายหลายตัวแล้วทุกคนนี่ เน่าเลยเนาะ โอ้นี่ ตัวนี้ยังดีอยู่เนาะ จันก็เก็บใส่ถังเลย ตัวใดยังได้อยู่ก็เอาเนาะ ตัวใดบ่ได้แล้วก็ ปล่อยให้เป็นอาหาร สัตว์อื่นต่อไป นี่โอ้โทษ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  นี่ปลาเข่งน้อย ปิ้งกรอบๆปิ้งแฮมๆเนาะทุกคน กินทั้งอัน เก็ดมันโอ้มันแซ่บเลย นี่ นี่มีหลายอยู่ทุกคนเลย ส่วนหลายจะมีแต่ปลาเข่ง ท่านผู้ชมมีแต่ปลาเข่งส่วนหลายเนาะ เป็นปลาเข่งน้อยปลาเข่งก็บ่ได้ใหญ่นะ ปลาขึ้นห้วยเนาะ ขึ้นห้วยขึ้นห้องขึ้นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วลงบ่ทัน นี่บ่จันเห็นกระปู นี่ เป็นกระปูหน้าเนาะยีลีอยู่ในหูในถ้ำ เนี่ยเป็นแอ่งน้ำน้อยๆ นี่ ไปใส่ละ ยังอยู่ตัวนึงนี่แหละนะทุกคน เอ๊ะ เห็นมาแล้ว หมดแล้วป่ะ โอ้ตัวนี้น้ำแห้งแล้วทุกคน นี่ เป็นปลาข้อเนาะ วันนี้บ่จันจึงเห็นปลาข้อ นี่ ยังบ่ตายแล้วนี่ กับไอ้เขียงตัวหนึ่ง
ห้อยหนึ่งแล้วนี่
เจออีกแล้วทุกคนคุมทรัพย์คุมทรัพย์บ้านนา คุมทรัพย์บ้านนอกเนาะนี่เนาะทุกคนนี่
ป้าหนูมากินนั่นนี่
หนองแองแรงอ่องลองนี่นะ มีแต่ป่าทางนั้นแหละนี่นี่
นี่
เออนี่เดี๋ยวมาได้มาเติมกันอีก เอา
นี่อย่างปลาโต ปลาลัดเนาะ
ปลาร้ามีเนาะปลาตรงปลาตอง
เสียดายเขากลับมานำตาปลานี่ก็ดี
น่า ยังบ่หมดบ่ในถุงฮะ เอาตอนนี้บ่จันกะ หางมปลา ได้หลายอยู่เนาะทุกคนเนาะกะค่ำลงแรงละ ค่ำแรงแล้วเดี๋ยวบ่จันก็จะได้ กลับก่อน ปลาก็ถือว่าได้หลายแต่ว่าเป็นปลาน้อย เป็นปลาเข่งน้อยเนาะได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง งมแล้วอยู่นี่ อ่า เมื่อย ก็พอดีได้มีอาหารกินแรงนะทุกคน เดี๋ยวออกไปหอดทางเดี๋ยวบ่าวจันจะให้เบิ่งว่า ได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ ขอเพียงแต่ ดูมันจักน้อยเนาะอ่าลงมา เอ่อทงให้ทงหน้ากะ มีอาหารการกินแล้วทุกคนเลย มื้อนี้ก็บ่าวจันก็ได้ลงมาหาปลา ปลาน้ำข้นหรือว่าปลาที่ว่าน้ำแห้งปะเนาะ ที่ว่ามันลงลงบ่ทัน ลงห้วยลงห้องบ่ทัน มันก็เลยค้างอยู่ทุ่งนาเฮากะเวลาเฮามาเห็นกะ จับเอางมเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งป่าอยู่ทางด้านนอกเลยทุกคนสิ่งที่เฮาได้ ในแรงมือนี้ นี่มีป่ามีกระปู เด้ อาหารกินแรงเนาะ ซ้ำนี้ก็ซ้ำกินแล้ว นี่
คุณคือเก่า
เด้นี่ ปลาเค็งอ้อยต้อยเนาะ ได้อยู่ ข้างล่างก็เป็นน้ำสร้างเนาะ <laughs> น้ำสร้างอะคุดไว้ไซนะไว้น้ำฝนมาก็บ่ได้ลึกประมาณเมตรกว่านะแต่ว่ามันยังบ่แห้งเนาะทุกคน นี่ อืมก็มีอันปลาเนาะเอาล้างล้างขี้ตมออกแน่จังน้อยนะเพราะว่าขี้ตมมันหลายนะเอากำไส้กำไส้เลยนะ เดี๋ยวเขาก็ล้างปลาแล้วก็ล้างอ่าต้นโตล้างมือล้างแข้งล้างขาเนาะแล้วก็ จะได้กลับบ้านนะทุกคนนะ ค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้วเนาะเอา ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือเก้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะให้บ่าวจันได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะก็มีท่านผู้ชมก็จึงมีบ่าวจันเนาะถ้าท่านผู้ชมบ่ รับชมบ่สนับสนุนบ่าวจันก็บ่มีแรงใจที่จะ ดำเนินอ่าคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่ะก็ฝากทุกคน อ่าเป็นแรงใจให้บ่าวจัน เด้อ บ๊ายบาย